สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel นะครับ ไม่ต้องตกใจนะที่คลิปโดราเอมอนมาอีกแล้วนะ คือช่วงนี้เนี่ยกำลังหาซื้อการ์ตูนโดราเอมอนนะครับ เป็นหนึ่งในการ์ตูนวัยเด็กของผมนะ ผมก็เลยจะซื้อมาเป็นคอลเลกชันสะสมของผมนะครับ ในระหว่างที่หาซื้อไปนะมันก็แบบย้อนรำลึกหวนถึงความหลังขึ้นมานะก็เลย จัดคลิปโดราเอมอนนะมาสนองความใคร่ตัวเองซะหน่อยนะครับ มันก็เหมือนกับว่ามีความรู้สึกดีๆ กับการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนนะก็เลยอยากจะเอาความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยมาแบ่งปันมาถ่ายทอดผ่านคลิปวิดีโอของผมนะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับจะได้ความรู้สึกเดียวกับผมนะครับแล้วก็รับชมกันอย่างสนุกสนานนะครับหัวข้อคลิปวันนี้ครับ10ของวิเศษโคตรน่ากลัวของโดราเอมอนนะครับคือโดราเอมอนไม่ใช่ว่าจะมีแต่ของวิเศษที่แบบบุ้งบิงฟุ้งฟิ้งไร้เดียงสาอะไรอย่างเงี้ยนะของที่แบบมันดูแบบ dark dark ดูแบบถ้ามันมีจริงแล้วจะเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวมันก็มีเหมือนกันนะผม มาดูกันเลยนะครับว่า 10 ของวิเศษได้นะจะมีอุปกรณ์ชิ้นไหนบ้างนะครับ อันดับที่ 10 ครับโรโบโกะครับโรโบโกะเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่โดเรมอนเช่ามาให้เป็นเพื่อนกับโนบิตะนะครับคือถ้าเกิดว่าไม่ว่าโนบิตะจะทำอะไรนะ ก็จะได้รับการชื่นชมรับการอวยอย่างเต็มที่จากโรโบโกะนะครับโดยผิวเผินแล้วเนี่ยโรโบโกะก็เป็นหุ่นยนต์ที่แบบหน้าตาน่ารักไม่น่าจะมีพิษภัยอะไรนะครับแต่คราวนี้โรโบโกะเนี่ยโดนตั้งโปรแกรมไว้ให้เป็นเพื่อนกับโนบิตะนะครับพอโนบิตะไปคุยกับคนอื่นเนี่ยมันกลายเป็นว่าโรโบโกะเธอไม่ชอบนะไม่พอใจไม่ถูกใจสิ่งนี้นะโรโบโกะเธอจะโมโหสุดขีดครับแล้วก็จะมีการอาละวาดด้วยนะครับโดยเธอเนี่ยมีพละกำลังมากถึง 100 แรงม้านะครับสามารถที่จะยกทั้งไจแอนท์หรือว่าซูนิโอได้อย่างสบายๆนะครับแล้วก็โดนเล่นงานไปซัดสะบักสะบอมด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นหุ่นยนต์ที่มีความอันตรายแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะถึงแม้ว่าหน้าตาจะดูแบบบ้องแบ๊วไร้เดียงสานะครับอันดับที่ 9 ค้อนเรียกความจำครับเป็นอุปกรณ์วิเศษที่เหมือนกับเป็นดาบสองคมนะครับมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านร้ายในตัวมันเองเนี่ยคือไอ้เจ้าอุปกรณ์นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาว่าลืมขี้หลงขี้ลืมนะครับสามารถใช้อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยในการตีเพื่อเรียกความทรงจำนั้นออกมาได้นะถ้ายิ่งตีมากความจำก็ยิ่งมามากขึ้นนะครับแต่ความอันตรายที่พ่วงมาด้วยจากการใช้อุปกรณ์พิเศษนี้เนี่ยอาจจะทำให้สติของคนที่โดนตีนั้นเนี่ยถึงกับขั้นเลอะเลือนเลยนะครับอันดับที่ 8 มือปืนสั่งล้มครับเห็นเบื้องต้นแล้วก็จะเป็นแบบตัวเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับไม่น่าจะทำอะไรใครได้ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้าของวิเศษตัวนี้ก็ถือว่าน่ากลัวอันตรายแล้วก็ทรงพลังระดับหนึ่งเลยนะครับมีไว้สำหรับที่ถ้าเรามีเป้าหมายอยากจะกำจัดใครนะครับเราสามารถที่จะจ้างไอ้เจ้ามือปืนสั่งล้มนี้ด้วยราคา 10 เยนนะและเจ้ามือปืนสั่งล้มตัวนี้เนี่ยก็จะปฏิบัติตามคำสั่งของเรานะครับแล้วก็จะไม่หยุดทำงานจนกว่าจะบรรลุภารกิจด้วยนะห้ามก็ไม่ฟังนะครับผมทำตามภารกิจอย่างเดียวนะซึ่งน่ากลัวแล้วก็อันตรายมากนะครับแต่สมมติว่าถ้าเราเปลี่ยนใจแล้วก็อยากจะยกเลิกคำสั่งนั้นจริงๆนะครับเราสามารถสั่งหยุดได้ด้วยการจ่าย100 เยนนะครับคือจ่ายเพิ่มขึ้นกว่าเดิม10 เท่านะเพื่อเป็นการยกเลิกคำสั่งเดิมของเรานะครับเห็นแล้วถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่น่าสนใจนะผมอยากจะได้มือปืนสั่งล้มเนี่ยไปล้มผู้นำบางประเทศมากเลยนะผม 10 เยนนี่ถือว่าคุ้มมากนะผมช่วยประเทศชาติได้เลยนะ <laughs> อันดับที่ 7 กองทหารเด็กเล่นครับอันนี้ก็จะมีคุณสมบัติคล้ายๆกับมือปืนสั่งล้มนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือมาเป็นกองทหารมาเป็น1กองร้อยนะจะทำหน้าที่คอยปกป้องเจ้านายของพวกตัวมันเองครับไม่ว่าใครก็ตามหน้าไหนที่จะบุกเข้ามาครับเจ้าทหารเด็กเล่นพวกนี้เนี่ยก็พร้อมที่จะคุ้มกันเจ้านายของพวกเขาอย่างเต็มที่นะครับก็มีความอันตรายระดับหนึ่งครับคือไอ้พวกนี้เนี่ยที่ถูกจัดว่ามีความอันตรายเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าเป็นของวิเศษที่สามารถทำร้ายสร้างอันตรายกับคนได้นะครับเขาก็เลยมีการจัดอันดับมานะครับว่าเป็นของวิเศษที่แสนจะน่ากลัวของโดราเอมอนนะครับอันดับที่6เนี่ยเป็นลูกอมสั่งสอนนะครับซึ่งของวิเศษนี้เนี่ยจะเหมาะกับพวกเหล่าบรรดาพ่อแม่นะที่อยากจะกำราบความซนของลูกๆอะไรประมาณนั้นที่ไม่ยอมเชื่อฟังพ่อแม่นะกินเข้าไป1เม็ดแล้วจะขู่อะไรก็ได้นะสิ่งที่พ่อแม่ขู่ต่อลูกนั้นก็จะกลายเป็นความจริงขึ้นมานะครับเหล่าบรรดาพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยคงจะถูกใจของวิเศษสิ่งนี้มากนะครับลูกจอมซนนี่คือขู่เข้าไปได้เข็ดหลาบแน่นอนนะผมอันดับที่5นั้นเป็นกระจกโกหกครับเป็นกระจกที่นิสัยไม่ดีมากๆเลยนะใครที่ได้ส่องกระจกนี้เข้าไปเนี่ยจะมีความหลงระเริงกับสิ่งที่กระจกบอกครับประมาณว่าหลงคารมกระจกนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่กระจกพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องโกหกหมดเลยครับคนที่กำลังส่องกระจกอยู่นั้นเนี่ยภาพที่ปรากฏบนกระจกเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับตัวจริงนะเพราะว่ากระจกเนี่ยมันจะโกหกเราตลอดเวลานะครับและยิ่งถ้าเราทำตามสิ่งที่กระจกนั้นบอกครับภาพในกระจกเนี่ยจะยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้นนะแต่ตัวจริงที่ส่องกระจกอยู่นั้นเนี่ยก็จะน่าเกลียดมากขึ้นมากขึ้นตามไปด้วยนะเหมือนกับว่ากระจกเนี่ยมันโกหกให้เราทำสิ่งที่น่าเกลียดแล้วก็ทุเรศนะแต่ภาพที่สะท้อนอยู่ในกระจกเนี่ยมันจะยิ่งสวยงามขึ้นอะไรประมาณนั้นนะเป็นกระจกที่แสบแล้วก็เจ้าเล่ห์พอสมควรนะครับต่อมาในอันดับที่4ครับก็เป็นซุปเปอร์ผงชูรสนะครับถ้าใส่ซุปเปอร์ผงชูรสอันนี้เนี่ยก็ทำให้แบบอาหารที่ดูธรรมดาธรรมดาเนี่ยน่ากินขึ้นมาแล้วก็กินจนหมดจานอย่างอร่อยทันทีนะครับคือถ้าเกิดว่าใส่กับอาหารเนี่ยก็โอเคแหละมันเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ถ้าเกิดว่าเอาไอ้เจ้าผงชูรสเนี่ยไปใส่ตัวคนหรือว่าโดนตัวเราเองนะจะกลายว่าตัวเราเนี่ยจะกลายเป็นของน่าอร่อยนะทำให้ผู้คนรอบกายรอบข้างเราอยากจะกินเราขึ้นมาทันทีนะมันจะกลายเป็นหนังซอมบี้ไปทันทีนะเพราะว่าผู้คนรอบข้างเนี่ยจะลุมเข้ามาถึงเราจะกินเราท่าเดียวนะครับน่ากลัวนิดๆเหมือนกันนะครับต่อมาในอันดับที่3ครับอันนี้คือของโกงของ dark side ของจริงนะครับตู้โทรศัพท์สมมุตินะฮะอันนี้เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่น่ากลัวเป็นระดับต้นๆของโดราเอมอนเลยนะถ้าเกิดว่าจะเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะครับการทำงานของเจ้าตู้โทรศัพท์สมมุติหรือตู้ติ้งต่างนี้ครับแค่เราเข้าไปในตู้นะครับแล้วก็พูดว่าฮัลโหลสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยอยากจะเป็นราชาโจรสลัดของโลกวันพีซตอนนี้เลยนะเอาตอนนี้นะพอเราออกมาจากตู้นะครับสิ่งที่เราพูดโกหกนั้นแม่งจะกลายเป็นเรื่องจริงทันทีนะผม มึงอยากเป็นราชาที่ไหนอยากเป็นนายกประเทศไหนมึงเข้าไปในตู้แล้วพูดเลยครับแม่งเป็นจริงทันทีนะผม แล้วทั่วโลกนั้นก็จะตอบสนองตามสิ่งที่เราสมมุติด้วยนะครับมันเป็นอุปกรณ์ที่แบบโคตรโกงนะคือจะทำอะไรก็ได้ในโลกนี้นะขอแค่มีเจ้าตู้โทรศัพท์สมมุตินี่นะครับถ้ามีคนเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะครับเป็นผู้นำแย่ๆนะครับใช้โกงใช้ทุจริตอะไรอย่างเงี้ยคือสมมุติอะไรก็ได้มันเป็นจริงหมดนะครับก็นั่นแหละครับผมถ้าใช้ในทางที่ผิดครับก็เกิดความเสียหายแล้วก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ dark side มากๆนะสำหรับเจ้าอุปกรณ์อันนี้นะครับอันดับที่2ครับอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็ dark side เหมือนกันนะครับชื่อของมันก็คือพาสปอร์ตซาตานนะครับ Passport of Satan นะชื่อแค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วคิดดูแล้วกันนะเป็นของวิเศษที่น่ากลัวมากครับสำหรับคนที่คิดจะทำความชั่วอย่างเต็มรูปแบบนะครับสามารถที่จะทำความชั่วได้อย่างตามใจโดยที่จะไม่มีใครในโลกนี้เนี่ยสามารถคัดค้านได้นะเพราะว่ามันมีพาสปอร์ตความชั่วนี่ไงนะพอทำความชั่วพอทำความผิดเสร็จปุ๊บยื่นพาสปอร์ตอันนี้โชว์เลยครับก็จะไม่มีใครที่จะมาติดใจเอาเรื่องกับเรานะแล้วก็ยอมปล่อยให้เราทำความชั่วความเลวทรามต่ำช้าอย่างนั้นเนี่ยไปเรื่อยๆนะซึ่งในตอนที่โนบิตะใช้ครับก็คือทำความชั่วแบบจัดเต็มนะครับผมจนกระทั่งโนบิตะเนี่ยต้องมาสำนึกผิดทีหลังนะครับว่าตัวฉันนี่คือทำความชั่วทำความเลวเยอะไปแล้วนะผมแล้วก็ไม่คิดจะทำความชั่วอีกเลยนะถ้ามีอุปกรณ์ชิ้นนี้จริงๆเนี่ยแค่ชิ้นเดียวโอ้โหโลกนี้นี่คือโกลาหลแน่นอนนะ dark side มากนะแล้วก็มาถึงอย่างสุดท้ายครับอันดับที่1เลยครับอันนี้ dark side มากครับสวิตช์เผด็จการครับชื่อมันคุ้นๆนะเหมือนกับว่ามันมีใครในประเทศเคยใช้ไปแล้วป่าวะ <laughs> ทำไมมันดูคุ้นๆนะหรือว่าลุงคนนั้นเขารู้จักกับโดราเอมอนแล้วไปยืมสวิตช์ของโดราเอมอนมาใช้หรือเปล่าวะผมว่ามันค่อนข้างใกล้เคียงนะนี่อาจจะเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่สามารถสร้างขึ้นได้ในโลกปัจจุบันแล้วก็ได้นะแล้วลุงเขาอาจจะเอามาใช้อะไรก็ได้ไงนะเดี๋ยวผมว่าผมต้องไปถามลุงเขาหน่อยดีกว่านะครับเรื่องนี้นี่ต้องพิสูจน์นะ เพราะลุงก็อาจจะใช้ไปแล้วก็ได้นะมันชัดเจนมากนะอุปกรณ์ชนิดนี้เนี่ยต้องบอกว่าน่าจะเป็นสิ่งวิเศษที่น่ากลัวที่สุดในการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนเลยก็ว่าได้นะคือตามชื่อของมันนะครับสำหรับอุปกรณ์ชนิดนี้ครับถ้าเกิดว่าเราใช้อุปกรณ์ชนิดนี้เราจะสามารถลบคนหรือลบสิ่งมีชีวิตให้หายไปจากโลกนี้ได้เลยนะครับแล้วคนที่ถูกลบหายไปนั้นนะจะเหมือนกับว่าไม่เคยมีตัวตนมาก่อนนะครับยกเว้นคนที่เป็นคนใช้สวิตช์นี้นะครับจะรู้ว่าคนที่เขาลบไปนั้นเนี่ยเคยมีตัวตนนะครับเป็นอุปกรณ์ที่น่ากลัวมากนะตามชื่อมาเลยครับผมเผด็จการนะไม่ชอบหน้าใครเกลียดหน้าใครครับลบหายทิ้งได้เลยครับง่ายๆเลยผมโคตรโหดนะและทั้งหมดนี้ครับก็คือ10อันดับของวิเศษที่สุดแสนจะน่ากลัวของโดราเอมอน เป็นอุปกรณ์ที่สามารถที่จะทำร้ายคนอื่นได้นะครับก็เลยถูกจัดอยู่ในคลิปนี้นะครับอุปกรณ์อันตรายนะและสำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหนูๆที่ดูคลิปนี้อยู่ครับคิดว่าอุปกรณ์อันไหนน่ากลัวที่สุดนะครับแล้วก็ลองคิดดูเล่นๆนะครับว่าถ้าเลือกเอามาใช้ได้1ชิ้นนะอุปกรณ์ที่แสนจะน่ากลัวนี้ครับใครอยากจะเลือกอันไหนมาใช้นะลองเลือกมาสักชิ้นหนึ่งครับแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันดูได้นะสำหรับตัวผมเองผมมองว่าไอ้เจ้าตู้โทรศัพท์สมมุตินี่คือน่ากลัวมากนะคือสมมุติว่าเราจะเป็นอะไรก็ได้นะแล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่ จะใช้ในด้านร้ายก็ได้ หรือจะใช้ในด้านดีก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าใช้ในด้านดีก็โอเคแหละก็สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรคนอื่นได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ในด้านร้าย และเราสมมุติอะไรแปลกๆพิสดารที่อะไรที่มันน่ากลัวน่ากลัว แล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยก็จะน่ากลัวไปอีกเรื่องนึงนะผมแต่ผมอยากได้ไอ้เจ้านี้แหละนะถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ใช้นะตู้โทรศัพท์สมมุตินะเป็นอุปกรณ์ที่โกงแล้วก็เจ๋งมากนะลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูได้นะผมว่าอยากได้อุปกรณ์ชิ้นไหนนะและสำหรับวันนี้ครับคลิปโดเรมอนก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมและเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับกับพี่ปอด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย